ก็พูดกันอย่างนั้น ก็คิดกันอย่างนี้ บอกกันว่าผมไม่มีหัวใจ เขาหูผมบ่อย ก็ทำผมน้อยใจ ไม่มีคนไหน รู้ใจบ้างเลย ถ้าคุ้นกันก็ทัก ไม่คุ้นมาก็ยิ้ม แต่พอลืมยิ้มก็ว่าเฉยเมยว่าผมใจดำ จะถามก็ไม่เคยอึดอัดจังเลย คุณเข้าใจไหม ที่ดูว่าผมหยิ่ง ที่จริงนะผมอาย ก็แบบบางทีผมเคยจะตาย ไม่ใช่อย่างที่พูดกัน แบบอยากจะทักคุณ ก็เก็บมาตั้งนาน ไม่กล้าจะคุยเดี๋ยวคุณรำคาญ ไม่หยิ่งจริงๆนะ ผมรับประกัน no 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 no.